กลับมาทวนความหลัง เมื่อครั้งเรายังครื้นเครง ชีวิต
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะขอเชิญพบกับคณะสหเวชศาสตร์ของเรานะคะ ดิฉันนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพันธ์เสียงแจ่มนะคะ รองคณบดีฝ่ายพัฒนานิสิตและภาพลักษณ์องค์กรค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวอรสาแก้วมณี รักษาการแทนหัวหน้าสำนักงานคณบดีคณะสหเวชและนักวิชาการศึกษาค่ะ
ค่ะ ในวันนี้พวกเราสองคนนะคะก็จะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับคณะสหเวชศาสตร์นะคะ โดยเฉพาะน้องๆนะคะ หรือท่านผู้ปกครองที่สนใจนะคะ จะส่งบุตรหลานเข้าเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ ในส่วนของคณะสหเวชศาสตร์ของเรานะคะ ก็ได้เปิดนะคะ การเรียนการสอนเนี่ยมาทั้งหมดประมาณ สิบหก ปีแล้วนะคะ โดยคณะสหเวชของเราเนี่ยจะมีหลักสูตรนะคะที่สำคัญสำคัญในระดับปริญญาตรีนะคะ อยู่ทั้งหมด หก หลักสูตรนะคะ ประกอบไปด้วยหลักสูตรที่หนึ่งนะคะ ก็คือวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ กายภาพบำบัดนะคะ เทคนิคการแพทย์ เอ่อ โภชนาการและการกำหนดอาหาร พยาธิวิทยากายวิภาค แล้วก็หลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ ค่ะ ในส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ ก็ทางคณะเราก็ได้รับน้องๆนะคะ รุ่นใหม่นะคะ เข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะ โดยที่ปีนี้คณะเรารับทั้งหมดกี่รอบคะ คุณอรสา
ค่ะ ปีนี้นะคะสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนะคะ เราจะรับทั้งหมด สาม รอบนะคะ ประกอบด้วย ที แคส รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบที่สามนะคะ โดยเฉพาะ ที แคส รอบที่หนึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นรอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และรอบที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ
เอ ในส่วนของรอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง นี่มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ความแตกต่างของรอบที่หนึ่งและ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็คือ อ่า ตัวโครงการที่เปิดรับนะคะ จะไม่เหมือนกัน หรือเหมือนกันในบางโครงการนะคะ โดยมีการ อ่า แยกจำนวนผู้รับนะคะ โดยตอนนี้นะคะจะขอเน้น อ่า ตัว ที แคส รอบ หนึ่งจุดสอง ซึ่งจะมีโครงการ พี บี ยู สำหรับคณะสหเวชด้วยค่ะ
เอ พรี บี ยู ยู ของคณะเรานี่ต่างจากคณะอื่นตรงไหนคะ
อ๋อ ของเราต่างจากคณะอื่นนะคะ เพราะว่า อ่า คุณสมบัติของน้องที่จะเข้าโครงการนี้ค่ะ จะต้อง อ่า เรียนในห้องเรียนพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ
อืม ห้องเรียนพิเศษแล้วต้องมีใบรับรองจากสถานศึกษาด้วยไหมคะ
ค่ะ มีด้วยนะคะ ตอนที่น้องจะยื่นสมัครในโครงการนี้ค่ะ จะต้องมีการขอหนังสือรับรองจากทางโรงเรียนมาด้วยค่ะ
อื นอกจากนั้นน้องต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะ นอกจากจะมีตัวหนังสือรับรองจากโรงเรียนแล้วนะคะ จะต้องมีการเข้าค่ายทางวิชาการของคณะสหเวชด้วยนะคะ รวมถึงการเรียน บี ยู ยู MOOC นะคะ ซึ่งเราระบุไปแล้วในการประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ก็ขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของค่ายวิชาการนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เราจะมีโครงการ Passion นะคะ มีโครงการ AHS Open House นะคะ AHS ย่อมาจาก Faculty of Allied Health Science นะคะ หรือว่าคณะสหเวชศาสตร์ของเรานะคะ ก็เป็นเป็น Open House ของคณะนะคะ ในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ในปีนี้นะคะ เราจะจัดประมาณวันที่ สิบแปด นะคะ ถึง สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ก็จะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่เราจะมี Open House ให้ให้น้องๆนะคะ ได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักกับทั้ง หก สาขาของคณะสหเวชศาสตร์นะคะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถสมัครเข้ามาเข้าค่ายได้เลยนะคะ หรือว่าติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ เดี๋ยวทางพี่แอดมินก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ ในนั้นก็สามารถศึกษาข้อมูลของคณะเราได้ แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะ ตามข่าวสารของคณะสหเวชศาสตร์ได้ทันค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของค่ายเราเนี่ยก็น่าจะรับประมาณเท่าไหร่คะ ถึง ห้าสิบ คนไหมคะ คุณอรสา
ก็อยากให้ถึงนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ พอเราประกาศประชาสัมพันธ์โครงการนี้ไปนะคะ ตัวค่ายวิชาการเนี่ยได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเลยค่ะ มีผู้ปกครองเนี่ยติดต่อทางน้องแอดมิน
อืม
แล้วก็ติดต่อมาทางดิฉันด้วยนะคะ ก็ยังไงแล้วอยากให้ผู้ปกครองนะคะ ติดตามเพจ Facebook ตามที่ท่านอาจารย์ธนพันธ์ได้แจ้งไว้นะคะ เพราะตรงนั้นจะเป็นการแจ้งข่าวสารที่ปัจจุบันแล้วก็รวดเร็วนะคะ
ค่ะ ก็นอกจากค่ายแล้วนะคะ ที่คุณอรสาบอกก็คือเรื่องของ บี ยู ยู MOOC นะคะ เอ็ม โอ โอ ซี ก็คือ MOOC คล้ายๆกับไทย MOOC อะค่ะ ก็จะเป็นคอร์สการเรียนที่สามารถเรียนที่ไหนก็ได้นะคะ โดยที่ผู้เรียนเนี่ยจะเป็นน้องๆ จะเป็นผู้ปกครอง หรือว่าจะเป็นท่านใดก็ได้ค่ะ ที่ที่สนใจเข้าเรียนนะคะ เราเปิดให้บุคคลทั่วไปได้เรียนนะคะ ก็จะมีสองวิชาค่ะ วิชาแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสุขภาพและการดูแลตนเองนะคะ วิชาที่สองจะเป็นเรื่องของร่างกายมนุษย์นะคะ แล้วก็ความผิดปกติอื่นๆนะคะ ก็สามารถเรียนได้ทั้งสองวิชาเลย ตอนนี้ค่ะ ในส่วนของมูกเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เรียนฟรี แต่ว่าอยากให้น้องๆอะค่ะที่สนใจสมัครเข้าเรียนคณะสหเวชเนี่ยลองไปเรียนดูก่อนว่าชอบไหมนะคะ ก็จะเป็นการเกริ่นในเรื่องของความรู้พื้นฐานนะคะ ทางด้านสุขภาพร่างกายมนุษย์นะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ ที่ที่จำเป็นจะต้องทราบค่ะ ซึ่งพอเรียนมูฟเสร็จแล้วได้เกียรติบัตรไหมคะคุณอรสา
อ๋อได้นะคะสำหรับน้องที่เข้าไปเรียนลงลงทะเบียนเรียน บี ยู มูฟ นะคะน้องๆจะได้เกียรติบัตรนะคะ
อืม
ยังไงแล้วแนะนำนะคะลงเรียนทั้งสองรายวิชาเลยค่ะเพื่อที่จะได้ทราบว่าของคณะสหเวชเนี่ยเรียนแล้วเป็นอย่างไรหรือตรงกับความสนใจที่น้องต้องการเข้ามาเรียนหรือเปล่านะคะ
ค่ะก็ซึ่งลิงก์การเรียนนะคะก็สามารถดูได้ที่เพจของคณะสหเวชศาสตร์เช่นกันนะคะในนั้นก็จะครบจบที่เดียวนะคะ
สำหรับ ที แคท รอบสองนะคะจะเป็นรอบโควต้านะคะคณะสหเวชจะรับเป็นโครงการรับตรง สิบสอง จังหวัดภาคตะวันออกนะคะตัวรายละเอียดน้องๆสามารถเข้าไปดูในเพจของงานรับเข้าหรือเว็บไซต์ของงานรับเข้ามหาวิทยาลัยบูรพาได้เลยค่ะง่ายๆนะคะน้องๆ search ใน Google ได้ค่ะตรงนั้นก็จะขึ้นแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยค่ะ
ค่ะซึ่งน้องๆหลายคนอาจจะถามว่าสาขาไหนมีเกณฑ์อย่างไรนะคะซึ่งด้วยความที่เรามีทั้งหมดหกสาขาวิชาค่ะแต่ละสาขาวิชาจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะคะเพื่อไม่ให้ข้อมูลผิดพลาดนะคะน้องๆสามารถเปิดเข้าไปดูที่งานรับเข้าได้เลยนะคะค่ะแล้วในส่วนรอบ ที แคส สามล่ะคะคุณอรสา
ค่ะ ที แคท สาม จะเป็นรอบ Admission นะคะรายละเอียดก็คือดูได้จากงานรับเข้าเหมือนกันนะคะอันนี้ขอแนะนำนะคะในกรณีที่น้องๆสงสัยเรื่องการตรวจร่างกายนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามที่คณะสหเวชได้เลยค่ะว่าสามารถตรวจที่ไหนได้บ้างหรือใช้แบบฟอร์มอะไรได้บ้างนะคะกรณีที่มีข้อสงสัยค่ะสามารถสอบถามได้เลยค่ะ
อืม ค่ะก็อย่างรอบสามนะคะขอบอกไว้เลยว่าคณะเราเนี่ยมีเด็กนะคะที่รับเข้าในรอบเนี้ยจำนวนมากเลยนะคะใครที่สนใจก็สามารถรอติดตามได้เลยนะคะแล้วรอบสี่ล่ะคะคุณอรสา
อ๋อถ้ารอบสี่นะคะเราจะยังไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะยังไงให้ติดตามไว้ก่อนค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะใครที่สนใจนะคะจะเข้าเรียนคณะสหเวชนะคะก็สามารถเตรียมความพร้อมนะคะได้ตั้งแต่มัธยมต้นเลยนะคะแล้วก็กดติดตามที่เพจคณะไว้นะคะของเราเนี่ยถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตนะคะก็จะประชาสัมพันธ์ได้อย่างทันท่วงทีนะคะทุกท่านก็สามารถสมัครได้นะคะนอกจากในส่วนของการเรียนการสอนแล้วเนี่ยคณะเรานะคะก็จะมีงานบริการด้านอื่นๆนะคะเช่นบริการวิชาการในชุมชนนะคะบางครั้งเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของเอ่อการมีกลุ่มวิจัยนะคะเก็บเอ่อข้อมูลนะคะจาก subject กลุ่มวิจัยต่างๆนะคะในโครงการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะแล้วก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้นะคะแล้วก็จะมีงานที่ลงชุมชนด้วยนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยท่านที่อยู่ในชุมชนก็จะเห็นว่ามีทั้งคณาจารย์และนิสิตเนี่ยลงชุมชนแล้วก็ให้ความรู้หรือบริการสุขภาพอยู่บ่อยๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีคลินิกนะคะ ทั้งหมดกี่คลินิกนะคะ
อ๋อตอนนี้นะคะเราอ่ามีคลินิกทั้งหมด สาม คลินิกเลยนะคะ ก็จะมีคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ คลินิกแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วตอนนี้น้องใหม่นะคะ คลินิกแพทย์แผนจีนนะคะ
โอ
ยัง้ไงสนใจนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการได้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบอกว่าคลินิกของเรานะคะ เป็นคลินิกที่ดูแลนะคะ เอ่อ สุขภาพโดยตรงนะคะ จากผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยค่อนข้าง เอ่อ น่ารักนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ แล้วก็จาก feedback ของผู้ใช้บริการเนี่ยก็บอกว่าคลินิกของเราเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ ในเรื่องของการดูแลนะคะ กายภาพบำบัดในนักกีฬาก็ได้นะคะ ในผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงและอื่นๆนะคะ มีบริการคล้ายๆ เอ่อ พอกตานะคะ มีบริการนวดผ่อนคลายนะคะ อบสมุนไพรนะคะ โดยคลินิกการแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจร่างกายนะคะ โดยแพทย์แผนไทยนะคะ ที่มีใบประกอบวิชาชีพด้วยนะคะ อ่า ในส่วนของแพทย์แผนจีนก็มีอะไรบ้างคะ คุณอรสาเคยใช้บริการไหมคะ
อ๋อยังเลยค่ะ เนื่องจากว่าคิวค่อนข้างแน่นนะคะอ่าก็จะมีการฝังเข็มนะคะ
คิวแน่น
อันนี้น่าสนใจมากเนาะก็อ่ายังไงแล้วนะคะ
อ่า
ลองจองคิวกันมาดูนะคะ
ค่ะ โดยอันนี้แอบบอกนะคะ โดยเฉพาะท่านผู้ชมเท่านั้นเลยว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีหลักสูตรแพทย์แผนจีนนะคะ ให้น้องๆได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กสายวิทย์สุขภาพคนไหนนะคะที่ชอบเรียนภาษาจีนนะ หรือว่าที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะส่งเสริมให้เรียนภาษาจีนตั้งแต่เล็กๆเนี่ยก็จะมีโอกาสนะคะที่จะได้เข้ามาในส่วนของหลักสูตรนี้ด้วย ซึ่งน้องจะต้องมีพื้นความรู้ภาษาจีนด้วย แล้วก็จะมีความรู้ในส่วนของการแพทย์แผนจีนด้วยนะคะ ก็ถ้ายังไงก็สามารถติดตามข้อมูลได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านที่สนใจค่ะ ค่ะ นอกจากจะมีหลักสูตรการเรียนการสอนแล้วนะคะ การบริการนะคะ วิชาการคลินิกต่างๆแล้วเนี่ย เราก็ยังนะคะมีการเผยแพร่ความรู้ประชาสัมพันธ์นะคะ ข้อมูลอื่นๆให้กับชุมชนด้วย โดยเฉพาะนะคะ ชุมชนในจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็พื้นที่ อี อี ซี ของเรานะคะ ค่ะ นอกจากในพื้นที่แล้วนะคะ ก็ขอบอกว่าเรายังมี เอ็ม โอ ยู นะคะ กับหลายๆภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้เรามี เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนอะไรบ้างคะ
อ๋อก็จะมีถ้าเป็นของทางคณะสหเวชโดยตรงอะนะคะ ก็จะมีโรงเรียนอ่าศรีสุวิทย์นะคะที่อยู่ภายในจังหวัดชลบุรีนะคะอ่าแล้วก็จะมีตัว
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ของมหาวิทยาลัยซึ่งมีค่อนข้างหลายโรงเรียนเนาะตัวน้องๆจะทราบนะคะว่าอ่าโรงเรียนของตัวเองเนี่ยมี
อ่า
เอ็ม โอ ยู กับทางมหาวิทยาลัยไหมถ้าไม่ทราบนะคะสามารถสอบถามได้กับทางอาจารย์แนะแนวของทางโรงเรียนนะคะ
ค่ะ ซึ่งการมี เอ็ม โอ ยู เนี้ยก็แปลว่าเราจะมีความร่วมมือนะคะทางวิชาการกันนะคะ แล้วก็น้องๆในโรงเรียนที่มี เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็จะมีสิทธิ์นะคะในการเอ่อในงานรับเข้ารอบต่างๆด้วยนะคะ ตามที่ เอ็ม โอ ยู ได้ระบุไว้นะคะค่ะ นอกจากนี้นะคะก็อย่างล่าสุดนะคะของเราเนี่ยก็ได้มีนะคะโครงการจัดกิจกรรมนะคะให้นักศึกษาแพทย์ที่จีนด้วยนะคะ ซึ่งเข้ามาทำกิจกรรมที่คณะเรานะคะ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อเรายังมีความร่วมมือต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะนอกจากนักศึกษาจีนจะเข้ามาที่เราแล้วนะคะ
นะคะ
มาเรียนรู้มาศึกษาวัฒนธรรมจนถึงทางวิชาการนะคะ เราก็มีส่งนักเรียนนิสิตของเรานะคะ ไปต่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ ก็จะมีที่ไต้หวันนะคะ ไต้หวันเนี่ยก็จะเป็นเอ่อที่ที่เราส่งฝึกงานเป็นประจำนะคะ มีที่ญี่ปุ่นนะคะ มีที่อินโดนีเซียนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเปิดไปที่จีนและก็ที่อื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนกับเราอะค่ะ นอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ยน้องยังจะมีโอกาสนะคะ ได้รับสมัครนะคะ เข้าไปในโครงการเพื่อเปิดประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ
ขอเสริมอีกจังอีกประเทศหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เวียดนามด้วยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ เวียดนามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เวียดนามก็ได้ไปนะคะ ทั้งได้ไปศึกษาวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาความรู้ทางวิชาชีพด้วย
ค่ะ อาจารย์ขาเรามาคุยกันเรื่องรายละเอียดการสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะน้องๆน่าจะอยากรู้เรื่องนี้ใช
ค่ะ อยากรู้อืม่
หลังจากที่น้องๆยื่นสมัครเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อได้รับการประกาศรายชื่อว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์นะคะ ให้น้องๆนะคะ ติดตามรอประกาศจากทางมหาวิทยาลัยนะคะ ทางช่องทางของงานรับเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ถ้ามีประกาศแล้วเราจะมีบอกเลยค่ะว่าเป็นการสอบออนไลน์หรือสอบ onsite นะคะ สอบออนไลน์คือสอบผ่านระบบนะคะ เราจะมีการแจ้งลิงก์ให้ทราบว่าสอบทางช่องทางไหน ถ้าสอบออน onsite นะคะ จะเป็นการสอบณที่ตั้งนะคะ ตรงนี้ค่ะน้องๆสามารถเช็คได้จากรายละเอียดที่เราจะประกาศนะคะ ในการสัมภาษณ์นะคะ ตรงนี้จะมีเอกสารที่จะต้องใช้ประกอบประกอบการสัมภาษณ์ น้องๆก็ดูได้จากราย อ่ะน้องๆสามารถดูจากงานรับเข้าได้เลยนะคะ ทางงานรับเข้าจะมีตัวประกาศให้เข้าไปดูว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เอกสารต่างๆเนี่ยพี่ขอเน้นย้ำอีกเรื่องนึงคือเอกสารการตรวจร่างกายนะคะ ตรงนี้อาจจะได้รับคำถามมาพอสมควรเลยว่าตรวจที่ไหนได้บ้างนะคะน้องๆสามารถไปตรวจได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน หรือคลินิกนะคะที่คุณหมอสามารถรับรองให้เราได้นะคะ ตัวเอกสารนะคะสามารถดาวน์โหลดได้จากงานรับเข้าเช่นกันนะคะ ขอเน้นย้ำว่าใช้เอกสารแบบฟอร์มการตรวจร่างกายของทางม.บุรพาเท่านั้นค่ะ ส่วนเอกสารประกอบก็เป็นไปตามที่โรงพยาบาลนะคะ ประกอบมาให้ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับคำถามนะคะที่ส่วนใหญ่เนี่ย เอ๊ะ อาจารย์เขาจะถามอะไรเรานะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะให้แนะนำตัวค่ะ บางหลักสูตรก็ให้แนะนำตัวภาษาไทยนะคะ บางหลักสูตรก็ให้แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษแบบสั้นๆนะคะ ก็อันนี้ไม่ต้องเกรงนะคะ อาจารย์คณะเราค่อนข้างใจดีค่ะ อยากให้น้องๆแนะนำว่าทำไมถึงอยากเรียนนะคะ ในส่วนของหลักสูตรนี้นะคะ ก็น้องๆก็เล่าไปเลยว่าโอเค น้องๆอยากเรียนเพราะอะไรนะคะ รู้อะไรมาบ้างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของงานอดิเรกกิจกรรมที่เคยทำนะคะ หรือว่าเคยฝึกงานที่ต่างๆมาก็สามารถเล่าให้อาจารย์ฟังได้นะคะ ค่ะสำหรับคำถามนะคะที่อาจารย์คณะเราส่วนใหญ่จะถามเนาะส่วนใหญ่ก็ให้น้องๆแนะนำตัวค่ะว่าเหตุผลแรงบันดาลใจนะคะในการสมัครเข้าเรียนหลักสูตรนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่งบางหลักสูตรก็ให้แนะนำตัวเป็นภาษาไทยค่ะ บางหลักสูตรก็ให้แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะคะ ก็น้องๆก็ไม่ต้องเกรงนะคะ อาจารย์คณะเราค่อนข้างใจดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้แจ้งข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการรับสมัครของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปแล้วนะคะ อาจารย์มีอะไรอยากเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
ก็อยากได้ทางติดต่อมากกว่านะคะเออถ้าสมมติว่าน้องๆหรือท่านผู้ปกครองค่ะ
อ๋อ
สงสัยเรื่องของงานรับเข้าอะค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะคุณอรสา
ค่ะ ก็ถ้าน้องๆนะคะ สะดวกติดต่อผ่านเพจ Facebook ของเราก็ได้ค่ะ จะมีพี่ๆแอดมินนะคะ คอยตอบคำถามให้นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกนะคะ สามารถโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สาม ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ธนพันธ์กับคุณอรสาก็ต้องขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มีเพื่อนไกลจำนาน ห่างไกลแดนเท่าทอง พี่น้องจง